คืออยากจะถามแม่ชีผมยังติดกรรมอะไรอยู่ครับ
ไม่ติดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหมครับ
หมดแล้วค่ะ
โล่งเลยอะ
โล่งเลย
<laughs> แล้วเรื่องหนี้สินนะครับแม่ชี
ค่อยๆไป
นะครับ
แม่ชีว่าโยมดีขึ้นนะ
ครับผม
อืม เรื่องหนี้สินก็ค่อย
ก็ มากับแฟนนะครับก็อยาก ให้เขาได้ถามแม่ชีหน่อยครับ
ๆเอาถาม
ขอบคุณครับ
ก็ที่หนูทำแท้งไปอะค่ะแม่ชี
ไปแล้ว
แล้วหนูติดกรรมอะไรอีกไหมคะ
ติด
พูดได้เลยค่ะแม่ชี
พูดได้ โยมเบื่อโยมผู้ชายเหรอ
บางครั้งค่ะ
โยมว่าไม่ได้นะ ด่าไม่ได้ ถ้าโยมล่วงเกินโยมผู้ชายชีวิตครอบครัวโยมจะไม่มีความเจริญเลย จะเป็นหนี้ตลอดคนที่เมียกรุณาฟังคนที่เป็นเมีย ความเป็นผู้ชายมีศักดิ์ศรีมากกว่าเราสองร้อยเท่า โยมไปหงุดหงิดใส่เขา ทำอะไรก็ไม่เจริญ ต้องเรียกพี่จ๋าทุกวันพี่จ๋า โยมเรียกยังไงเนี่ย
เรียกอ้วนนะคะ
เรียกอ้วน อ้วนอย่างเดียวเหรอ
ค่ะ
มีไอ้ไหม ไม่มี เรียกพี่จ๋าพูดให้เพราะๆชีวิตโยมเป็นธรรมทานนะ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ที่โยมมีหนี้จนไม่หลุดเนี่ยเพราะโยมไม่ให้เกียรติสามี
ค่ะ
โยมคิดว่าเขาไม่รับผิดชอบครอบครัวใช่ไหม ใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้พอโยมคิดว่าเขาไม่รับผิดชอบครอบครัวโยมเลยไม่เกรงใจเขาทุกเรื่อง โยมเลยมีอารมณ์ใส่เขาทุกเรื่อง อารมณ์ที่ใส่กับสามีเนี่ยส่งผลมาว่าไม่ว่าจะทำธุรกรรมอะไรไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรโยมเจ๊ง
หนูหนูต้องแก้ไขยังไงคะ
กราบทุกวันพี่จ๋าพี่อ้วน
ค่ะ
กราบทุกวันโยมต้องกราบทุกวัน
ค่ะ
แม่ชีไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับผู้ชายนะ แต่ว่า แต่ว่าแม่ชีเห็นแต่ละคนเนี่ยแม่ชีอยากรู้จริง ถ้าคนที่เป็นผู้หญิงเก่งนะจะไม่ให้เกียรติสามีเลย
อืม
ไม่ให้เกียรติเลยถ้าเป็นผู้หญิงเก่งคือจะแบบว่า ผัวก็ต้องเอาน้ำมาประเคนเลยอะ
อืม
อยากพูดก็พูดไม่อยากพูดก็ไม่อยากพูด เวลาปวดจะขอหลับนอนด้วยบางคนต้องให้กราบ กราบนี่กราบกันยังเนี่ย
ไม่เคยค่ะ
ยังไม่เคย
หนูกะเคยกราบเขา คืออ่านหนังสือแม่ชีอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ โชคดี ยังผู้ชายเกือบเกือบจะกราบแล้วใช่ไหม
คือที่ผมผ่านมานะครับแม่ชีก็หลายหลายคนแล้วครับ
อืม
คือส่วนมากเขาจะเอาใจผมเก่ง
อืม
แต่กับคนที่นี่จะไม่ค่อยเอาผมก็นึกเออคงเป็นกรรมเก่าของผมที่ผมทำไว้กับคนที่ผ่านๆมา
เลย ก็เลยกราบ
<laughs> ก็ให้เกียรตินะครับก็คืออยู่ด้วยกันก็ ผมก็กะจะสร้างชีวิตคู่ให้มันดีอะครับ
ไม่ได้โยมไปกราบนะโยมตกต่ำ
อ๋อครับตอนนี้ก็เลยเฉยๆแล้วครับ คืออะไรจะเกิดจะเกิดนะครับ
ไม่ใช่ชีวิตโยมมาเป็นธรรมทานชั้นเลิศ
ครับ
เพราะยังไม่ได้พูดเรื่องใครเรื่องนี้เลย ชีวิตโยมมาเป็นธรรมทานชั้นเลิศใครที่เขาดูที่กำลังเกี้ยวกาดกับลูกกับผัวเขาเขาจะได้เลิก
ครับ
ชีวิตโยมอ่ะไม่ว่าโยมจะไปร่วมงานกับใครมันมีแต่ปัญหาใช่ไหม แล้วโยมผู้หญิงอะเก่งทุกเรื่องทำได้ทุกอย่างรู้สึกไหม แต่มันไม่ มันไม่มีรายได้เข้ามาให้มันเลี้ยงชีพได้เพราะว่าเราไม่เกรงใจคนที่เป็นสามี ไม่ใช่กรรมจากอดีตกรรมปัจจุบันเราหงุดหงิดทุกวันอะทำไมไม่ช่วยกันทำไมไม่ช่วยกัน ปล่อยเราคนเดียวหนี้สินก็เราคนเดียว <laughs> ช้ามาก ช้าเขาโยมเขาช้า ไม่ได้อย่างใจพอไม่ได้อย่างใจโยมก็ล่วงเกิน เดี๋ยวบางทีมันเหมือนเหมือนกับว่าไม่มีอารมณ์ร่วมอ่ะ ไม่มีอารมณ์ร่วมอ่ะไม่อยากไม่อยากให้ใกล้ใกล้ชิดถ้าเลิกกันได้ก็อยากเลิก แต่แม่ชีไม่ได้พูดให้โยมเลิกกันนะ
แนะวิธีแก้เขาหน่อยครับ
ไว้เวลาที่โยมจะโมโหเขาอะให้แม่ชีคิดถึงแม่ชีว่าถ้าโยมล่วงเกินเขาแล้วหนี้โยมก็ไม่หมดโยมเป็นหนี้กรรมกัน เขาบวชเรียนได้เราบวชเรียนไม่ได้ นี่ผู้หญิงไทยนะจะผู้หญิงชาติไหนภาษาไหนก็แล้วแต่ถ้าไม่ให้เกียรติผู้ชายนะโยมดูสังคมครอบครัวที่เมียเขาไม่ให้เกียรติดูเฉยๆ ดูเฉยๆแล้วไม่ต้องวิจารณ์นะว่าจริงอย่างที่แม่ชีพูดไหม เรื่องของความสูงต่ำ เรื่องของชั้นชนชั้นวรรณะเนี่ยผู้หญิงทำยังไงก็สู้ผู้ชายไม่ได้ ต่อให้สิทธิเราจะเก่งเหนือเขาพอเราล่วงเกินปุ๊บ เนี่ยโยมอะเก่งเก่งทุกเรื่อง โยมก็ดีอะได้เมียดี แต่ว่าทุกข์ใจว่าที่ผ่านมาตอนที่โยมคนเขาเอาใจโยมอะเพราะโยมหล่อ หน้าตาดี นะมาแล้วพี่จ๋า ทุกคนนี่นะปฏิบัติอย่างดีแต่พอถึงเวลาที่ส่งกรรมมันส่งผลมาตรงนี้เนี่ย มันโชคดีที่โยม โชคดีที่โยมได้มาวันนี้นะ เพราะว่าคนที่ดูรายการแม่ชีอะดูเป็นล้านล้านคน แล้วแต่ละแต่ละบ้านที่มีปัญหาเรื่องของครอบครัวแล้วส่งผลไปปัญหาเรื่องของการทำมาหากินเนี่ยมันชัดเจน ถ้าผู้หญิงไม่ให้ความเคารพ พอเราไม่ให้ความเคารพลูกเราก็ไม่เคารพพ่อเหมือนกัน คือมันโยงกันไปอ่ะพอลูกไม่เคารพพ่อลูกก็ไม่ประสบความสำเร็จเป็นภาระสังคม นะคะต้องให้เกียรติกัน